เลยต้องถามก่อนว่าทำไม ช่วงนี้ครับนำเสนอกองไทย ESG ที่เป็นพันธบัตรครับทำไมไม่ได้เลือกกองทุนหุ้นครับ
ค่ะ จริงๆก็ต้องเรียนว่าตัวกองตราสารหนี้ในช่วงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมี upside ไม่ได้เยอะมากแล้วนะคะ เพราะว่าไทยเราเนี่ยก็ลดดอกเบี้ยมาสักพัก แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับหุ้นไทยอะค่ะ หุ้นไทยมันราคาถูกก็จริงเนาะ แต่ว่าเราก็มองว่าตัวตลาดหุ้นไทยยังค่อนข้างมีความท้าทายอยู่จากปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราก็ทราบๆกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยขวัญก็เลยมองว่าในส่วนของไทย ESG เนี่ยขวัญก็จะแนะนำเป็นตัวตราสารหนี้ไปก่อน แล้วก็ถ้าระหว่างทางหลังจากนี้อะค่ะ ถ้าหุ้นไทยมีความน่าสนใจขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถสับเปลี่ยนไปลงทุนในหุ้นไทยได้เช่นกัน
อืม ครับครับแล้วเอ่ออย่างที่พี่ขวัญแจ้งครับว่า ช่วงนี้ครับเป็นช่วงดอกเบี้ยขาลงทำไมพันธบัตรไทย ถึงเป็นโอกาสในช่วงนี้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็คือถ้าเราไปดูตัวแนวโน้มของดอกเบี้ยนะคะ ก็คือเมื่อการประชุมตอนเดือนตุลาคมเนี่ยแบงก์ชาติเขาคงดอกเบี้ยไว้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็มองว่าเอ่อจริงๆแล้วตัวภาพเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากนักนะคะ ตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็ต่ำ ก็แน่นอนว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่แบงก์ชาติเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้นะคะในเดือนหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมุมมองจนถึงสิ้นปีหน้าเลยเนี่ยทางบลจ.กรุงศรีเราก็มองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมีโอกาสที่แบงก์ชาติเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้อีกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็แน่นอนค่ะว่าการเอ่อในช่วงที่เป็นดอกเบี้ยขาลงอะค่ะ การลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับ Capital Gain ส่วนเพิ่มนะคะ ดังนั้นก็เลยมองว่าณช่วงนี้เนี่ยการลงทุนในตราสารหนี้ไทยเนี่ยก็ยังคงสามารถลงทุนได้อยู่ค่ะ
อืมครับครับเพราะว่านักลงทุนหลายๆคนคงกังวลว่าอ่าถ้าเป็นช่วงเอ่อแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงก็จะได้ดอกเบี้ยน้อยลงนะครับแต่ว่ามันเป็นโอกาสตรงที่ถ้าเราเข้าลงทุนในตอนนี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้ Capital Gain นะครับ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไงเรายังไม่ได้หยุดการลดดอกเบี้ยเพียงเท่านี้นะคะ
อืม ครับครับ
ดอกเบี้ยไทยเรายังมีแนวโน้มที่จะปรับลงอีก ดังนั้นเรายังสามารถลงทุนได้อยู่ค่ะ
ครับครับแล้วกองทุนนี้ครับ เค เอฟ จี บี ไทย ESG ครับต่างจากกองพันธบัตรทั่วไปยังไงบ้างเหรอครับ
ค่ะ ก็คือตัวจริงๆก็ต้องเรียนว่ากองนี้เป็นกองไทย ESG ที่สามารถ เอ่อ นักลงทุนสามารถลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมได้นะคะ ใช่ไหมคะ แล้วก็วงเงินเนี่ยอยู่ที่ สามแสน บาท ไม่รวมกับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ทีนี้ตัวที่เขาไปลงทุนนะคะ มันก็จะเป็นพันธบัตร ESG ที่ต้องมีการเปิดเผยรายงานการใช้เงิน แล้วก็ นำเงินเนี่ยไปใช้ในสิ่งที่สร้าง
ครับ
Impact เชิงบวกให้กับสังคมนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดในแง่ถึง เอ่อ ในแง่ของ yield อะค่ะ ก็ต้องเรียนตามตรงว่า yield ของตัวพันธบัตรทั่วไปกับ ESG เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าอย่างที่เรียนไปก็คือในช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงดอกเบี้ยขาลงอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนอกเหนือจาก อาร์ เอ็ม เอฟ การลงทุนในตัวกองไทย ESG ตราสารหนี้ก็มีความน่าสนใจค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วมี กระบวนการการวิเคราะห์ มีการคัดเลือก การ สินทรัพย์เนี่ยครับเข้าพอร์ตเนี่ย มีกระบวนการยังไงบ้างเหรอครับ
ค่ะ ตัวกล กรอบกลยุทธ์การลงทุนของเรานะคะ ก็จะมีการ อ่า คัดกรองค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ โดยกรอบการลงทุนน่ะค่ะ จริงๆเนี่ยมันจะลงทุนได้นะคะ เป็น เอ่อ สัดส่วนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตราสารหนี้ภาครัฐในกลุ่มความยั่งยืน แล้วก็ตัวตราสารหนี้ภาครัฐเงินฝากเนี่ยได้อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือส่วนแรกที่เป็นตราสารหนี้ส่วนความยั่งยืนเนี่ยประมาณมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตราสารหนี้ภาครัฐเงินฝากทั่วไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอร์ตณปัจจุบันของเราอะค่ะ ก็คือมีการลงทุนในตัวตราสารหนี้ในพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วก็เห็นว่ากรอบอายุของตราสารหนี้ที่ลงทุนครับค่อนข้างสูงเลยครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า ปี การที่ถือพันธบัตรระยะยาวจะสร้างประโยชน์ยังไงให้กับพอร์ตการลงทุนเหรอครับ
ค่ะ ตัวการถือพันธบัตรอายุยาวโดยปกติแล้วเนี่ยตัวราคาเนี่ยมันก็อาจจะมีความเหวี่ยงหรือผันผวนมากกว่าตัวพันธบัตรอายุสั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยกา เอ่อ การถือพันธบัตรอายุยาวเนี่ยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นสูงกว่าเมื่อตอนที่เป็นดอกเบี้ยขาลงนะคะ แล้วก็เรามองว่าด้วยความที่กองนี้เนี่ยมันก็เป็นการลงทุนคือ ห้า ปีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ตัว duration เนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้น เพราะว่าเราก็ลงทุนระยะยาวระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถลงทุนได้นะคะ
อืม ครับ ครับ แล้วในภาวะเศรษฐกิจไทยที่มีแนวโน้มชะลอตัวครับ กองนี้จะตอบโจทย์กับนักลงทุนยังไงได้บ้างเหรอครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เรียนไปก็คือด้วยภาพเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากใช่ไหมคะ ล่าสุดมีข่าวน้ำท่วมมาอีกใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวเงินเฟ้อก็อยู่ในระดับต่ำ
ครับ ครับ
ดังนั้นภาพรวมก็มองว่า เอ่อ แบงก์ชาติก็มีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ย แล้วก็ไทยเราก็จะยังคงเป็นอยู่ในช่วงที่เป็นวัฏจักรของการลดดอกเบี้ยไปอีกสักพักค่ะ ดังนั้นก็การลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่ค่ะ
อืมครับแล้วผลงานของกองทุนย้อนหลังเป็นยังไงบ้างเหรอครับเมื่อเทียบกับตัวดัชนีชี้วัดครับ
ค่ะ ตัวกองทุนของเรานะคะ ทำผลตอบแทนได้ outperform benchmark นะคะในหลายช่วงเวลาเลยค่ะ แล้วก็
อืมครับ
ถ้าเราไปดู year to date นะคะ กองทุนเนี่ยบวกมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าไปดู สาม เดือนเนี่ยบวกมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าดูตั้ง
อืม
ตั้งแต่จัดตั้งเนี่ยบวกมาประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็จัดตั้งมาประมาณปีนิดๆนะคะ ทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวว่าตัวตราสารหนี้เนี่ยเหมือนคนก็มีการขายทำกำไรไปใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ามันก็มีช่วงที่ราคาเนี่ยมันลงไปแล้วนะคะ
ครับ
ณ จุดนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่ายัง อ่า ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทุนเนี่ยสามารถทยอยเข้าซื้อได้เลยนะคะ สามารถทยอยเข้าซื้อได้เลย เพราะว่าราคาเนี่ยมันปรับลดลงไประดับหนึ่งแล้วด้วย
อืมครับครับตัว
ค่ะ
benchmark ของกองนี้คือ คืออะไรเหรอครับ
อ่า จะเป็นตัว อ่า ที่เป็นดัชนีพันธบัตรรัฐบาล ESG อะค่ะ ตัวตราสารหนี้
อืม
อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทียบกับตัวพันธบัตรรัฐบาลอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
อืม ครับครับก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมทางกรุงศรีวันนี้นะครับมานำเสนอตัวไทย ESG ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลมากกว่าหุ้นนะครับแต่ว่าเอ่อฝากฝากไว้นิดหนึ่งได้ไหมครับว่ากรุงศรีมีไทย ESG แบบไหนบ้างเหรอครับที่เป็นที่เป็นหุ้นนะครับ
ค่ะ กรุงศรีเรามีไทย ESG ที่เป็นหุ้นไทยด้วยนะคะ ก็คือเรา เรามีทั้ง เอ่อ ตัวตราสารหนี้แล้วก็หุ้นไทยเลยนะคะ สำหรับตัวชื่อกองนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ สักครู่นะคะ ตัวชื่อกองเนี่ย อ่า ถ้าเป็นตราสารหนี้ก็จะเป็น เค เอฟ จี บี ไทย ESG ที่เรานำเสนอไปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหุ้นไทยจะมี
ครับ
เค เอฟ ไทย ESG ขีด อ่า ที่เป็น A สะสมมูลค่า แล้วก็ เค เอฟ ไทย ESG D ที่เป็นปันผลค่ะ
อืมครับครับก็ในช่วงเวลาที่มีมุมมองบวกต่อหุ้นนะครับก็สามารถสลับ switching นะครับจากกอง กองพันธบัตรรัฐบาลนะครับไปหาโอกาสที่กองหุ้นได้นะครับแล้ว ทั้ง ทั้งสามกองนี้มีมีประเด็นไหนที่ที่เช็คยังไม่ได้ถามหรือว่ามีประเด็นไหนที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
อ่า ค่ะ ก็อาจจะเป็นสรุปก็ได้นะคะ สรุปให้แล้วกันว่า
ครับ
ถ้าท่านไหนกำลังมองหาการลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ในช่วงปลายปีนะคะ ก็สามารถมีกอง เค เอฟ ยู เอส Plus อาร์ เอ็ม เอฟ เป็น Core Portfolio ให้กับพอร์ตของท่านได้ ลงทุนในหุ้นสหรัฐ คาดหวัง อัลฟา มากกว่าตัว อ่า ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ถัดมาแนะนำกอง เค เอฟ จี Deep อาร์ เอ็ม เอฟ มีติดพอร์ตไว้เป็นการ Diversify ออกจากหุ้นอเมริกา ออกจากหุ้น Growth นะคะ แล้วก็สุดท้ายท่านไหนที่ต้องการ ลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนอกเหนือจาก อาร์ เอ็ม เอฟ ห้าแสน บาท ก็อย่าลืมว่ายังมีวงเงินอีก สามแสน บาทสำหรับการลงทุนในตัว ไทย ESG ซึ่งทางบลจ.กรุงศรีเรามีทั้งตัวหุ้นไทยแล้วก็ตราสารหนี้ไทยนะคะ แต่ว่าณวันนี้เรานำตัวกองทุน เค เอฟ จี บี ไทย ESG ที่เป็นตราสารหนี้มาแนะนำ แล้วก็ถ้าในอนาคตมองว่าหุ้นไทยมีความน่าสนใจก็สามารถสับไปได้นะคะ ในส่วนไทย ESG ลงทุนได้สูงสุด สามแสน บาทเลยค่ะ
ครับ ครับ ใน ในส่วนของกองที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ สอง กองครับ ถ้าส่วนตัวแล้วชอบ ชอบกองไหนมากกว่ากันเหรอครับ
ถ้าส่วนตัวขวัญชอบตัว เอ่อ ยู เอส Plus อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ เพราะอย่างที่เรียนไป เพราะว่าเป็น Core Port เนาะ แล้วก็เราลงทุนระยะยาวอยู่แล้วค่ะ ขวัญก็มองว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่เราสามารถ เอ่อ เราทยอยลงทุนระยะยาวอยู่แล้ว ก็ ดี ซี เอ ไปได้เรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ ก็น่าสนใจทั้ง สาม กองเลยนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจจริงๆเลยเนี่ย ก็เห็น เห็นด้วยเหมือนกันครับ ชอบกอง เค เอฟ ยู เอส Plus อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ เพราะว่าทำผลงานได้โดดเด่น แล้วก็มี มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับ Long Short เรา เราพูดปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะครับ อยากให้พี่ขวัญช่วยฝาก เอ่อ ความเสี่ยงหรือว่ามีอะไรที่จะต้องนักลงทุนต้องระมัดระวังบ้างไหมครับ ถ้ามองไปข้างหน้าครับ
ค่ะ ถ้ามองไปข้างหน้าก็ต้องเรียนตามตรงว่าด้วย valuation ของตลาดหุ้นเนี่ย ที่มันก็เรียกว่ามันขึ้นมาสูงแล้วใช่ไหมคะ มันค่อนข้างมีความตึงตัวนิดนึง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีข่าวหรือปัจจัยอะไรที่อาจจะเข้ามากดดันตลาดเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นนะคะปรับตัวลดลงได้ ดังที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาเนาะ คือตลาดหุ้นวิ่งมาดีๆเลย แต่พอมีเรื่องตัวเลขการจ้างงานออกมา หรือว่าแบบ เอ่อ อาจจะประกาศตัวเลขการจ้างงานอะไรไม่ได้ ตลาดก็เหมือนหาเรื่องในการทำกำไร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ อยากจะให้มองใน long term มากกว่า ว่าถ้าเราลงทุนในระยะยาวอยู่แล้วอะค่ะ การที่ตลาดหุ้นมันผันผวนหรือมันปรับตัวลงมาในบางช่วงเวลา มันคือจังหวะให้เราได้เข้าไปซื้อของถูกเพิ่มเข้ามาในพอร์ตของเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่า อ่า การจัดพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงของนักลงทุนแต่ละท่านนะคะ แล้วก็การ ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่อง ก็จะช่วยทำให้ท่านสามารถลงทุนได้อย่างสบายใจค่ะ
อืม ครับ ก็ stay invest นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนพวรรณ อมรศรี ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนทางเลือก บลจ.กรุงศรีมากนะครับ ที่มาให้ ที่มาแนะนำกองทุนดีๆนะครับ มีทั้งกองทุนหุ้น ยู เอส นะครับ กองทุน Global Dividend แล้วก็ไทย ESG ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับ หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับ นำเสนอกองดีๆกันอีกนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากๆเลยครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเชค สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ก็เป็น สาม กองทุนนะครับ มี สอง กองทุนที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ น่าสนใจทั้ง สอง กองทุนเลยนะครับ กองทุนแรกเป็น เค เอฟ ยู เอส Plus อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ลงทุนใน เจ พี Morgan ยู เอส Selected Equity Plus Fund นะครับ กองทุนนี้ก็มีกลยุทธ์ที่โดดเด่นเลยครับ มีทั้ง long ทั้ง short กลยุทธ์นี้นะครับ มีเพื่อสร้างผลตอบแทนให้โดดเด่นกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ แล้วกองทุนนี้ก็ทำได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ แต่สำหรับนักลงทุนที่กังวลเรื่อง valuation นะครับ เน้นเรื่องกังวลเรื่องความผันผวนนะครับ ก็จะแนะนำเป็นกองที่ สอง ครับ เค เอฟ จี ดี ไอ วี อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ลงทุนในกองทุนหลัก Fidelity Global Dividend Fund นะครับ กองทุนนี้ก็ติด Quartile Ranking อันดับต้นๆเลยนะครับ Top ทรี มาตลอดเลยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเลือกลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตของหุ้นปันผลนะครับ แล้วก็กองสุดท้ายนะครับ ก็เป็นกองไทย อี เอส จี ครับ เค เอฟ จี บี ไทย อี เอส จี นะครับ ในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงนักลงทุนก็อาจจะกังวลกันนะครับว่า ผลตอบแทนจะยังดีอยู่ไหมนะครับ แต่ทางกรุงศรีก็ให้มุมมองว่าในช่วงดอกเบี้ยขาลงเนี่ยก็อาจจะได้ Capital Gain ครับ ก็ฝากไว้นะครับกับ สอง กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ หนึ่ง กองทุนไทย อี เอส จี ครับ สำหรับนักลงทุนที่สนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ at Wealth Republic นะครับ หรือว่านักลงทุนที่มีพอร์ตอยู่แล้วนะครับ ต้องการที่จะปรึกษาอยากจะปรับพอร์ตเฉพาะบุคคลนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ at Wealth Republic เช่นกันครับ ถ้าวันนี้ใครได้ประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันศุกร์แบบนี้บ่ายโมงครึ่งครับ สวัสดีครับ สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ at Wealth Republic หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ